สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดลพบุรีกับที่ดินสวยวิวเขา หน้าติดถนนสี่เลน หลังติดคลองน้ำ ส่วนด้านข้างติดคอนกรีตนะครับ ถนนสี่เลนเส้นนี้เป็นถนนเส้น สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์นะครับ เดินทางไปได้หลายจังหวัด หลายเส้นทางนะครับ ไปภาคเหนือ ไปภาคอีสาน ไปกรุงเทพมหานครได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเดินทางจากแปลงที่ดินไป เราก็จะไปภาคเหนือไปเพชรบูรณ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับ ไปโคราช ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ หรือจะไปกรุงเทพมหานคร ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ จากแปลงที่ดินไปอำเภอโคกสำโรงก็ประมาณ หก กิโลนะครับ จังหวัดลพบุรี สี่สิบ กิโล ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวรถเข้าไปในแปลงที่ดินกันนะครับ ถนนสี่เลนด้านหน้าของแปลงที่ดินก็จะมีที่ยูเทิร์นรถอยู่นะครับ หรือที่กลับรถอยู่ตรงนี้นะครับ การที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหน จะไปเหนือไปอีสานหรือไปกรุงเทพนะครับ หรือไปในสถานที่ต่างๆก็จะสะดวกสบาย ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำธุรกิจต่างๆมากมายเลยนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย รถเข้าออกง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก รถพ่วง รถทัวร์ รถขนาดใหญ่เข้าออกสบายนะครับ ส่วนถนนคอนกรีตตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ ด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ถนนคอนกรีตก็จะอ้อมด้านหลังแปลงที่ดินไป และก็จะมีคลองน้ำขนานกับถนนไปนะครับ เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะเลียบคลองนะครับ ความกว้างของถนนรวมไหลทางก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนถนนคอนกรีตที่เทประมาณ สี่ เมตรนะครับ รถสวนกันได้สบาย เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับที่สวยงาม มีวิวเขาหลายลูกที่มองเห็นอยู่ใกล้ๆนะครับมีภูเขาจระเข้ภูเขาตะเภาทองและภูเขาวงพระจันทร์นะครับ บอกบุญกันมาด้วยเลยนะครับงานนมัสการรอยพระพุทธบาทวัดเขาวงพระจันทร์นะครับสักการะบูชากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะจัดขึ้นทุกปี สิบห้า วัน สิบห้า คืนนะครับ ประมาณเดือนสามของทุกปีรอยพระพุทธบาทอยู่บนยอดเขาวงพระจันทร์นะครับบันไดขึ้นไปบนยอดเขา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นนะครับ วัดเขาวงพระจันทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ เนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมดนะครับ สามสิบแปด ไร่ สามงาน หกสิบหก ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จนะครับมีทั้งหมดสองโฉนดโฉนดที่หนึ่ง ยี่สิบเก้า ไร่ สองงาน ห้าสิบสาม ตารางวา จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับฝั่งที่เรามองเห็นอยู่ด้านโน้นนะครับ โฉนดที่สอง เก้า ไร่ หนึ่งงาน สิบสาม ตารางวา จะอยู่ฝั่งทางด้านขวาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินจะติดกันลักษณะเรียงหน้ากระดาน น่าจะติดถนนสี่เลนทั้งสองแปลงนะครับ ความยาวด้านหน้าติดถนนรวมกันประมาณ สามร้อยสามสิบแปด เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวของแปลงที่ดินไม่เท่ากัน ความยาวด้านข้างฝั่งทางซ้าย ประมาณ สามร้อยสิบหก เมตรนะครับ ด้านหลังของแปลงที่ดินทั้งสองแปลงก็จะติดคลองน้ำเป็นคลองน้ำขนาดใหญ่คือคลองน้ำคลองนี้นะครับ ความกว้างของคลองน้ำก็ประมาณ แปดถึงสิบ เมตรความลึกก็ประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับตอนนี้คลองน้ำก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ความยาวขนานตามคลองน้ำก็ประมาณ สองร้อย กว่าเมตร พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลพระเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สี่สิบเอ็ด เมตร ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ หันหน้าไปทางภูเขาตะเภาทองไปทางวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนคันดินซึ่งเป็นแนวเขตแดนอยู่ด้านหลังท้ายแปลงที่ดินนะครับ เราจะเดินรอบบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินทั้งหมด สามสิบแปด ไร่เลยนะครับ ให้ท่านได้เห็นพื้นที่บริเวณของแปลงที่ดินทั้งหมดนะครับเราจะเดินไปด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับแล้วเราก็จะเดินออกไปด้านหน้าที่ติดถนนสี่เลนกันนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณพื้นที่ด้านข้างฝั่งทางซ้ายของแปลงที่ดินกันแล้วนะครับ ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางซ้ายนะครับ ความยาวประมาณ สามร้อยสิบหก เมตร ฝั่งทางนี้เราก็จะมองเห็นวิวภูเขาตะเภาทองได้อย่างชัดเจนเต็มลูกเลยนะครับ ตรงแนวรั้วสังกะสีก็จะเป็นแนวเขตแดนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนสี่เลน ด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับ เราจะเดินไปตามถนนสี่เลน ไปให้ถึงด้านข้างฝั่งทางขวากันนะครับ เราเดินให้รอบบริเวณพื้นที่กันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ไปทางภาคอีสาน ถ้าหากเราขับรถวิ่งบนถนนสี่เลนเส้นนี้ไป เราก็จะไปเจอสี่แยกไฟแดงเป็นสี่แยกวังเพลิงนะครับ ไปถึงสี่แยกก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ถ้าหากเราขับรถวิ่งตรงไปก็จะไปภาคอีสาน ถ้าหากเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปภาคเหนือนะครับ ถ้าหากเราเลี้ยวขวาก็จะไปกรุงเทพมหานคร ส่วนด้านหลังของเราก็จะวิ่งเข้าไปอำเภอโคกสำโรงไปจังหวัดลพบุรีนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้ตำบลพะเนียด อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่ง กิโลนะครับ อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่น ปั๊มน้ำมันปตท ปั๊มน้ำมันพีที ตลาดนัด แหล่งของกินของใช้เพียง เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการที่ดินติดถนนลาดยาง ติดถนนสายหลัก หรือติดถนนสี่เลนนะครับ ซื้อไว้ทำธุรกิจของตัวเอง ซื้อไว้เพื่อเป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ หรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร จัดสรรแบ่งล็อกขายก็ดีมากเลยนะครับ จังหวัดลพบุรีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร เดินทางไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ ที่ดินในจังหวัดลพบุรีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ที่ดินได้รับความนิยมขายดีมากเลยนะครับ และถนนในจังหวัดลพบุรีก็เป็นถนนสี่เลนอีกตั้งหลายสายนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านข้างฝั่งทางขวาของแปลงที่ดินนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวาก็จะติดถนนคอนกรีตสาธารณะ และก็จะติดคลองน้ำนะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ หรือที่ดินแปลงอื่นๆ ในจังหวัดลพบุรี สระบุรี นครนายก โคราช ปราจีนบุรี ระยอง เพชรบูรณ์ หนองคาย และอุดรธานี ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ๆ นะครับ ท่านที่สนใจนัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ